สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อคุณอดอาหาร มีสองฮอร์โมนที่สำคัญมากๆกับร่างกายของคุณ คืออินซูลินกับกลูคากอน เวลาที่เรารับประทานอาหาร อินซูลินจะเพิ่ม กลูคากอนจะลด จะมีส่วนหนึ่งที่เผาผลาญ อีกส่วนหนึ่งอะสะสมเอาไว้ กลูคากอนคุณเพิ่ม อินซูลินของคุณก็จะลดลง ร่างกายจะเผาผลาญไขมัน เวลาที่เรานอนหลับ กลูคากอนจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ตอนเช้าเวลาพวกเราไปทำงาน เราก็จะกินขนม กินน้ำหวานก่อนไปทำงานใช่ไหมครับ น้ำตาลมันก็ขึ้น อินซูลินก็ขึ้น ร่างกายก็เลยไม่ได้เผาผลาญ จากกราฟจะเห็นว่าน้ำตาลอ่ะมันขึ้นเร็ว ลงเร็ว ในขณะที่คุณรับประทานโปรตีน ไฟเบอร์ น้ำตาลมันขึ้นช้า ลงช้า คุณถึงอยู่ได้นานกว่า เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีสิ่งที่เรียกว่าของว่างนะครับ ลองไปถามคุณพ่อคุณแม่รุ่นอายุ ห้าสิบ เป็นต้นไปนะครับ ไปถามเขาว่าแม่แม่มีของว่างตอนเด็กไหมแม่บอกไม่มีหรอก แต่สมัยเนี้ยเพิ่งจะมีมา ของว่างเพื่อสุขภาพเนี่ยก็ภัยแฝงนะครับ มันทำให้คุณเนี่ยติดอยู่กับน้ำตาลทั้งวัน แล้วเวลาคุณติดอยู่กับน้ำตาลทุกวันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ร่างกายคุณอ่ะอินซูลินก็ไม่ลง ร่างกายก็เลยไม่ค่อยเผาผลาญสักทีไงครับ ฉะนั้นเช้ามาคุณต้องเริ่มอดนะครับ กลูคากอนของคุณถึงจะเพิ่มขึ้น อด สี่ถึงหก ชั่วโมง ร่างกายจะใช้ไขมันเป็นพลังงาน แต่ถ้าคุณต้องกินจริงๆ ตอนมีคำแนะนำแบบนี้ครับ คุณต้องกินโปรตีนกับไขมันดีในทุกมื้ออาหารของคุณนะครับ ไฟเบอร์นี่เป็นอันดับแรกนะครับ ที่คุณต้องกินก่อนมื้ออาหารทุกครั้งนะ เวลาที่คุณไม่มีไฟเบอร์ สังเกตว่าน้ำตาลมันจะขึ้นเร็ว แต่เมื่อมีไฟเบอร์ น้ำตาลมันขึ้นช้า มันลงช้ากว่า ดูตัวอย่างกรีกโยเกิร์ตกับโดนัทก็ได้นะครับ สองอันเนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่เท่ากันนะ ดูกราฟโดนัท แล้วคุณดูกราฟกรีกโยเกิร์ต เห็นอะไรที่แตกต่างไหมครับ ดูหน้าต่อตอนอายุ สามสิบสอง ตอนนั้นนะไม่รู้จักไฟเบอร์นะ คุณดูแล้วเป็นไง รู้สึกว่าแก่ไหมครับ แต่ดูตอนเนี้ย ตอนเนี้ย สามสิบหก แล้วนะครับ ดูดีไหม ไขมันหน้าท้องก็หายไปแล้วนะ